Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
พยากรณ์โลกธุรกิจปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Professor Scott Galloway ตอนที่ สอง ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ วันนี้เราจะมาต่อกันใน episode ที่ สอง นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมยังอยู่ในเทรนด์ที่ หนึ่ง นะครับ ที่เรียกว่า Dispersion of เอช คิว ก็คือการกระจายตัวของสำนักงานใหญ่นะครับ ในโลกทุกวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับ พนักงานส่วนใหญ่ยังกระจายตัวกันครับทำงานจากที่บ้านกันนะครับ ซึ่งเทรนด์อันนึงเนี่ยที่จะเกิดขึ้นก็คือมันเกิดการ shift ครับ เกิดการ shift Professor Scott เนี่ยบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าไปดูในตลาดอสังหาเนี่ยนะครับ พื้นที่ออฟฟิศสำนักงานให้เช่าเนี่ยโอ้โหว่างกันกระจายนะครับจาก ห้า ล้าน square feet ที่ว่างเมื่อปี สองพันสิบเก้า โตมาเป็น สิบสอง ล้าน square feet เลยทีเดียวนะครับ แปลว่ามันจะเกิดการ shift นะครับเขา professor บอกว่าใช้คำว่า commercial นะครับ commercial real estate นะครับจะตก แต่จะไปโตในฝั่งของ residential ก็คือฝั่งของการอยู่อาศัย เพราะว่าคนใช้เวลากันอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะครับ from transportation to the home นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นธีมหลักที่พอลงลึกไปถึง stat ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ไปดูสิ่งที่เรียกว่า ยู เอส Consumer Expenditure ก็คือไปดูนะครับว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนอเมริกันนะครับใช้จ่ายกับค่าใช้จ่ายประเภทอะไร โดยเฉลี่ยในแต่ละปีนะครับ ไปดูย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า ก่อนนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยโดยเฉลี่ยละคนอเมริกันใช้จ่ายเยอะที่สุดเลยในเกี่ยวกับเรื่องของ housing นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสองนะครับคือ transportation การเดินทางการคมนาคม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Professor Scott เนี่ยมีการพยากรณ์นะครับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ housing เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะเติบโตมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ transportation สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะลดลงนะครับ เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แปลว่าอะไรครับ ก็คือเนื่องจากว่าคนก็ใช้จ่ายในการเดินทางลดลงนะครับ คนอยู่กับบ้านมากขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามสินค้าหรือบริการอะไรที่จะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ทำงานอยู่ที่บ้าน อาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ จะมีโอกาสที่จะเติบโตและได้เงินจากผู้บริโภคในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เมื่อลงลึกไปดูนะครับว่าเอ๊ะสินค้าหรือบริการอะไรนะ ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่บ้านนะครับ ก็จะ เจาะลงไปถึงนะครับ ซึ่ง บริษัทหนึ่งที่ Professor Scott มีการพยากรณ์เลยเนาะ นะครับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มูลค่าหุ้นจะเติบโตถึง สาม เท่าตัว มีชื่อบริษัทว่า Restoration Hardware นะครับ ซึ่งผมไม่ได้รู้จักบริษัทนี้เนาะ แต่คือพอผมลงไปศึกษาละเทียบเคียงกันกับประเทศไทยเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณ บริษัท Home Pro นะครับ ก็คือเป็น retail ที่เกี่ยวกับ สินค้าแต่งบ้านนะครับ มีการแต่งห้องอยากจะซื้ออะไรที่เกี่ยวกับบ้านน่ะมีหมดนะครับ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท Sonos ขายลำโพง ก็เช่นเดียวกันครับ คนอยู่บ้านมากขึ้นนะครับ ก็ฟังเพลง ฟังสิ่งต่างๆนะครับ ผ่านทางลำโพงที่ให้ เสียงที่ดีมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่า อย่างกลุ่มนี้ฮะนะครับ มันทั้งกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า residential real estate นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตเป็นอย่างมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วกลุ่มที่ตกล่ะนะครับ กลุ่มที่ตกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น commercial real estate ต่างๆ เช่น ออฟฟิศสำนักงานให้เช่า บริษัทที่เป็นนายหน้า หาออฟฟิศสำนักงานให้ธุรกิจต่างๆนะครับ ซี บี อาร์ อี นะครับ Marriott แบบนี้เป็นต้น ก็มีแนวโน้มที่จะ มูลค่าธุรกิจตกลง ยอดขายตกลง กำไรลดลงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อีกการพยากรณ์หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ dispersion of เอช คิว เช่นกันนะครับ เพราะคนอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะครับ มีคำพยากรณ์อันหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจเนาะนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ เอ่อกล้านะครับ กล้าที่จะออกมาฟันธงแล้วก็พยากรณ์นะครับ Professor Scott บอกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Apple นะครับ Apple เนี่ยจะซื้อกิจการบริษัทหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Peloton นะครับ Peloton เนี่ยเป็นบริษัทอะไรผมไม่ได้รู้จักเนาะ พอศึกษาข้อมูลไปเพิ่มเติมเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับกับบริษัทนี้นะครับ Peloton เนี่ยนะครับเป็นบริษัท American Exercise Equipment and Media Company ซึ่งก่อตั้งในปี สองพันสิบสอง นะครับ และก็มีการ launch product เนี่ยใน Kickstarter Funding นะครับในปี สองพันสิบสาม แล้วก็เติบโตได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ Product ของ Peloton เนี่ยนะครับ Product ที่หนึ่งมันคือเป็น เครื่องปั่นจักรยานนะครับ Vision เนี่ย Vision ของ Founder ของ Peloton เนี่ยผมไปฟัง Founder เขาแชร์นะครับว่า เอ่อ Mission หรือภารกิจของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะทำให้ยิมนะครับยิมเนี่ยนะครับคลาสต่างๆดีๆที่อยู่ในยิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลาสปั่นจักรยานนะครับคลาสวิ่งคลาสออกกำลังกายต่างๆนานาที่มีเทรนเนอร์เนี่ยคอย train คอย motivate ให้คนมีแรงฮึด ในการวิ่งในการออกกำลังกายในการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับทำให้คลาสดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันกระจายตัวออกไปครับไม่จำเป็นต้อง วิ่งมารวมศูนย์กันที่จิม ไม่จำเป็นครับ คุณแค่อยู่ที่บ้านก็ได้ แต่คุณได้รับประสบการณ์เดียวกัน กับการที่คุณสามารถเหมือนกับคุณเข้าคลาสดีๆ ที่มีเทรนเนอร์คอย motivate คุณเลยนะครับ ซึ่ง device หรืออุปกรณ์ที่ Peloton เขาขายเนี่ย ก็อย่างเช่นเป็นเครื่องปั่นจักรยานนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันเหมือนเป็น ไอ โอ ที device อันนึงเนาะที่มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วมันก็สามารถแบบเข้าไปดาวน์โหลดคลาสนะครับ แล้วก็แบบมี schedule ที่สามารถที่จะเล่น คลาสปั่นจักรยานหรือคลาสวิ่งเนี่ย แล้วก็มีเทรนเนอร์คอย interactive กับเราคอย motivate เราได้แบบ interactive เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้อาจจะหาโอกาสนะครับในการมาเล่าเจาะถึงตัวโมเดลธุรกิจของ Peloton นะครับให้กับทุกท่านที่ติดตาม podcast เอ่อ StartWithWai ในโอกาสต่อไปนะครับ แต่ Professor Scott เนี่ยกลับมาต่อนะครับว่าเขาพยากรณ์เนาะ ว่าบริษัท Apple นะครับจะซื้อกิจการ Peloton เหตุผลทำไม เหตุผลทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มาดูภาพใหญ่ๆกันก่อน ปี สองพันยี่สิบ รู้ไหมฮะว่า จิมต่างๆเนี่ยนะครับมูลค่าธุรกิจลดลงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับโควิดมาถูกล็อกดาวน์จิมปิดตัว ต่างๆ นานานะครับ เพราะฉะนั้นคนก็เออไม่ไปเข้าจิมนะครับไม่ต่อสมาชิกนะครับ แต่ สิ่งที่เติบโตในปี สองพันยี่สิบ ก็คืออุปกรณ์ฟิตเนสที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัมเบลนะครับ มียอดขายเติบโตขึ้นถึงเกือบ สองพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวบน eBay นะครับ weight เอ่อ weight plate นะครับ ก็คือเป็นตัว plate ที่เอาไว้สำหรับคนเล่น weight มียอดขายเติบโตขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีพวก pull up bar มีพวก bench เติบโตขึ้น ห้าร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยเลยชี้ให้เห็นเทรนด์ชัดเจนในปี สองพันยี่สิบ นะครับว่าคนเมื่อคนไม่สามารถที่จะไปเข้ายิมได้ เขาเองเนี่ยก็ ลงทุนในการซื้ออุปกรณ์ให้เขาสามารถเล่นจิมได้ที่บ้าน และอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ Professor Scott มีการคาดการณ์นะทำไมเหตุผลอะไรทำไม Apple ต้อง acquire บริษัทนี้ เหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ฮะ มี stat ตัวหนึ่งครับนะครับ stat ตัวนี้ source มาจาก Simple Texting นะครับมีการบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ user ที่ใช้ iOS นะครับ iOS คือเป็นระบบปฏิบัติการของ device ต่างๆ ของไม่ว่าจะเป็น Apple หรือไม่ว่าจะเป็น iPad ต่างๆนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับคนอเมริกันใช้เวลานะครับใช้เวลาอยู่บน iOS โดยเฉลี่ยต่อวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที นะครับ แต่ฟิตเนสเนี่ยนะครับคนอเมริกันใช้เวลากับบนพวกฟิตเนสบนอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยวันหนึ่ง สามสิบถึงหกสิบ นาที ถ้า Apple acquire บริษัทนี้เนี่ยจะทำให้ คน user ของ iOS เนี่ยใช้เวลาอยู่บน iOS มากขึ้นครับนะครับจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับบวกเข้าไปอีก สามสิบถึงหกสิบ นาทีเนี่ยจะกลายเป็นโดยเฉลี่ยต่อวันถึง สามจุดห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว แน่นอนเมื่อคนใช้เวลาอยู่บน iOS มากขึ้น ก็แปลว่าเขาเองมีโอกาสที่จะ cross ไปใช้บริการอื่นๆของ iOS มากยิ่งขึ้นทำให้ ecosystem หรือว่าระบบนิเวศของ Apple เนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คนจะหนีออกไปจาก Apple ก็หนีออกไปได้ยากแล้ว เพราะว่ากิจกรรมต่างๆก็อยู่กับบนระบบนิเวศของ Apple ทั้งสิ้นนะครับ ก็คอยติดตามกันดูนะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้หรือเปล่า ไปดูกันที่เทรนด์ที่สองครับ dispersion of retail นะครับ ก็คือการกระจายตัวของการค้าปลีกการซื้อสินค้า ซึ่ง stat ตัวที่ Professor Scott มีการ refer ถึงนะครับ ก็คือการเติบโตของยอดขายของการค้าออนไลน์ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Shopify นะครับ Shopify เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ให้แบรนด์หรือว่าธุรกิจต่างๆ สามารถที่จะเปิดเว็บไซต์ e-commerce ได้อย่างง่ายดายนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นี้เนี่ยยอดมูลค่าการซื้อขายออนไลน์บน Shopify เนี่ยเติบโตมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะครับ Shopify จะโตประมาณสักแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบ นี้เป็นปีทองเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะมาเจาะลึกถึงในเรื่องของ e-commerce trend ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันใน episode ต่อๆไปนะครับ โอเค ไปดูกันที่เทรนด์ต่อไปครับ dispersion of media คือการกระจายตัวของ media ครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้ในการรับสารในการรับสื่อความบันเทิงต่างๆ จะสังเกตได้ว่าเป็นไหมครับ เราเนี่ยใช้เวลากลับไปบนแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เป็นแนว ยู จี ซี มากขึ้นเรื่อยๆ ยู จี ซี ย่อมาจากคำว่า User Generated Content เป็นคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นมาจาก User นะครับ User คนนั้นคนนี้ Influencer คนนั้นคนนี้นะครับ เทียบกับเมื่อก่อนย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วนะครับ เมื่อก่อนคนดูมีเดียจากไหนครับ จากทีวี หนังสือพิมพ์นะครับ ทีวีก็มีช่องอยู่แค่ไม่กี่ช่องนะครับ ทำรายการขึ้นมารายการหนึ่งก็ให้คนทั่วประเทศในการรับ เอ่อ รับสื่อรับสารเหล่านั้น รับความบันเทิงเหล่านั้น ผลปรากฏว่าทุกวันนี้นะครับ ความรสนิยมของผู้บริโภคหรือคนแต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกันไป ไม่เหมือนกัน คือเรียกได้ว่าแบ่ง แบ่งแยกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ยากมากๆเลยครับ เพราะว่าความต้องการแต่ละคนหรือรสนิยมแต่ละคนมันค่อนข้างแตกต่างกระจัดกระจายกันเต็มไปหมดเลย และคอนเทนต์ที่มาตอบรสนิยมความต้องการที่มันแตกต่างกันแบบโอ้โหหลากหลายสักขนาดนี้เนี่ยก็คือการสร้างคอนเทนต์โดย user แต่ละคนนั่นเองเลยเป็นที่มาที่ไปของการเติบโตของคนดู YouTube นะครับ คนดู YouTube มี เรียกได้ว่ามีเติบโตขึ้นทุกทุกปีทุกปีนะครับ โดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์เนี่ย ก็มีอัตราการเติบโตของการดู YouTube เยอะมากนะครับ อย่าง TikTok เองในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบ นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นปีทองของ TikTok เลยนะครับ มีหลายๆคนมาแจ้งเกิดเลยทีเดียวใน TikTok ครับ ก็เรียกได้ว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ครับ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้แหละ เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้กับ content creator คนที่อยากจะสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆนะครับ และเนื้อหาดีๆเหล่านั้นเนี่ยก็เจาะกลุ่มเฉพาะแต่ละคนทำให้เกิดการกระจายตัวของเนื้อหาการกระจายเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นปีทองของแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ แต่ก็เป็นปีที่ท้าทายกับธุรกิจที่ ไม่ได้ปรับตัวนะครับทำสื่อออกมาเป็นทำทำสื่อออกมาครั้งเดียว แล้วก็ target mass นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกเครื่องเล่นเกมต่างๆ ที่ทำผลิตเกมออกมาเป็นเกมฟอร์มยักษ์นะครับทำออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ต้องการให้คนแบบเล่นเยอะๆทั่วโลกอย่างเงี้ยฮะก็ค่อนข้างยากมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ารสนิยมของคนตอนนี้ก็ถูกดึงเวลาไปจากคอนเทนต์ที่มันค่อนข้างที่จะ customize ทำให้มันตรงกับรสนิยมของแต่ละกลุ่มแตกต่างกันไปนะครับ โอเค ไปดูที่เทรนด์ต่อมาครับ อีกสองเทรนด์นะครับ เทรนด์ต่อมาเรียกว่า dispersion of education นะครับ ก็คือการกระจายตัวของการศึกษาครับ ซึ่ง professor Scott เนี่ยเขาเองเนี่ยก็เป็น professor อยู่ที่ เอ็น วาย ยู นะครับ New York University สิ่งหนึ่งที่ professor Scott พูดบ่อยๆนะครับ ก็คือค่าเทอม นะครับของการมาเรียน เอ็ม บี เอ ที่ เอ็น วาย ยู เนี่ยโหแพงหูฉี่เลยทีเดียวนะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ยปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับเทรนด์หนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่า นักเรียนต่างชาติที่มาเรียนที่ เอ็น วาย ยู รวมทั้งมาเรียนใน International University นะครับต่างๆนี้เนี่ยมี มีตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ International Student นะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้เนี่ยลดลง ไปจากปีก่อนหน้าถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าค่าเทอมสูงมากนะครับซึ่งเทรนด์อันนี้มันเห็นได้ชัดนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเจอความท้าทาย มีการเรียนออนไลน์ตามที่ต่างๆ เยอะแยะมากมายที่เปิดโอกาสให้กับผู้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าเรียนเข้ารับความรู้ต่างๆ ได้ โดยใช้ต้นทุนที่ถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆนะครับ ไปดูที่เทรนด์สุดท้ายกันก่อนดีกว่านะครับ เทรนด์สุดท้ายที่ผมจะเล่าก็คือ dispersion of healthcare ก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของยาต่างๆ ที่จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ Professor Scott ออกมาบอกก็คือ Walmart ครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ retail ถ้าเทียบกับบ้านเราก็น่าจะเป็น Tesco Lotus อาจจะต้องเรียกว่า Lotus แล้วเนาะต้องตัด Tesco ออกไปแล้ว เพราะว่าถูกซื้อกิจการไปโดย ซี พี Group แล้วนะครับ อย่าง Hypermarket อย่างเงี้ยนะครับเออ Walmart นะครับ เอ่อ Professor Scott มีการบอกว่า เอ่อ Walmart เนี่ยจะซื้อกิจการบริษัท Healthcare ในประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่า Healthcare เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเทรนด์สำคัญในปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ และจำนวนสาขาของ Walmart ที่กระจายไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะช่วยให้ Walmart สามารถก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Healthcare ได้เป็นอย่างดี และผลักดันให้ธุรกิจเติบโตได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ ห้า เทรนด์เนี่ยนะครับ The Great Dispersion หรือการกระจายตัวนะครับ ผมคิดว่าอยากให้ทุกท่านลองคิดต่อยอดดูเนาะนะครับว่าเทรนด์เหล่านี้เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นเทรนด์ที่มีการพยากรณ์ว่าจะเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเทรนด์ที่ผมคิดว่ามันเป็นเทรนด์ของโลก และมันสามารถ apply ใช้กับประเทศไทยได้ด้วย ในมุมของธุรกิจนะครับ อยากให้ทุกท่านลองเอาไปคิดดูเนาะว่า dispersion ทั้ง ห้า ข้อเหล่านี้เนี่ยมันจะกระทบกับธุรกิจของแต่ละท่านอย่างไร และท่านเองจะเตรียมตัวตั้งรับ วางแผนเตรียมตัวนะครับสำหรับโลกธุรกิจในอนาคตที่พฤติกรรมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไป ในทุกวันนี้ได้อย่างไรนะครับ โอเค ก็ครบสมบูรณ์ครับ ก็ทุกท่านใครที่ฟังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe StartWithWai Podcast ไว้ด้วยในช่องทางที่ทุกท่านสะดวกในการรับฟังนะครับ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกัน สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.